สวัสดีครับสมาชิกแฟนเพจหลวงพ่อจ้อยจันทสุวัณโณนะครับผมอยู่กับลูกศิษย์อีกหนึ่งท่านนะครับพี่ดำนะฮะตลาดสดนะครับที่คอยอยู่ในซุ้มช่วยเหลือพี่ไก่ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่งานบุญทุกงานนะพี่นะ
เก็บไว้เก็บไว้
ใช่ครับ
แล้วก็เรื่องราวเกี่ยวกับลูกศิษย์หลวงพ่อจ้อยที่ใครมีข้อมูลสงสัยสอบถามพี่ดำได้เลยนะครับวันนี้อยากมาให้พี่ดำเล่าเกี่ยวกับประวัติหลวงพ่อจ้อยที่พี่ดำเริ่มต้นรู้จักหลวงพ่อจ้อย
ตามสบายเลยโยมจะทานตรงไหนก็ได้ นะที่กว้าง แต่ไม่ขวาง นะ
แล้วก็วัตถุมงคลด้วยนะเอาเริ่มต้นกับประวัติที่
คือทีนี้มันใหม่อะนะเราก็ยังไม่รู้พฤติกรรมว่า
รู้จักหลวงพ่อจ้อยและเริ่มศรัทธามาจากอะไรครับ
จะต้องเอาอะไรไว้ตรงไหน
เริ่มต้นเลยครั้งแรกเนี่ย
เดี๋ยวปีหน้ารู้แล้ว
ครับ
คือผมมีเพื่อน
ยกเลย
ครับ
ที่บ้านอยู่หนองเบนนี่แหละ
ครับผม
ลูกศิษย์
เสร็จแล้วเขาก็คุยสรรพคุณให้ฟัง
อืม
พอคุยให้ฟังปุ๊บเขาบอกเฮ้ยรถคว่ำรถอะไรไม่เคยเป็นไรเลยนะ
ยก ไม่เป็นไรใจเย็นๆเราตามเวลาอย่ารีบร้อนคนมี
โอ้นี่เหลือเชื่อนี่จริงจริง
ใช่ครับอันนี้เหลือเชื่อ
ภารกิจที่จะต้องไปเขาก็ถวายไปแล้ว
เราก็จำชื่อหลวงพ่อจ้อยมาตลอด
มีหลายคน
ครับ
เสร็จแล้วพอผมมาทำงาน
นะอย่างคณะคุณสุชาตินี้ก็ใครจะ
ครับ
โดนย้ายจากอำเภอหนองบัวมาอยู่นครสวรรค์
ไปไหนไม่รู้จะขึ้นรถไฟไปใต้ไปไหนจะไม่ทัน
ครับผม
ก็มีคนเอาวัตถุมงคลของหลวงพ่อ
ถวายหลวงพ่อไว้ก่อนเลย ไม่เป็นไร
อืม
มาขายให้ผม
นะ
ก็คือเป็นรุ่นมหาลาภ
ท่านมาแล้วนี่
อ๋ออันแรกเลยนะ
นะถวาย
ชิ้นแรกในชีวิต
ครับ
ดูที่
เลยที่ซื้อ
ครับ มหาลาภ
หลวงพ่อชอบ
เหรียญเงินลงยา
เนื้อ
นะทำมาแล้วไม่มี
เหรียญเงินลงยาโอ้ชิ้น
สีน้ำเงิน
อะไรถวายนี่มัน
แรกได้เหรียญเงินเลยเหรอ
ใช่ครับ
มาก
โอ้โชคดีมากเลย
ชิ้นแรกเรามาเห็นที่กล่องวิไลเทคนิคสร้าง
นะ เอาอาหาร
ครับพี่
เราก็อ้าว
ไปทานกันโยม
วิไลเทคนิคสร้างเราเคยเป็นศิษย์เก่า
กินกันไปทานกันไปคุยกัน
ศิษย์เก่าครับพี่
ก็เลยซื้อ
ไปเอา
ครับ
ตอนนั้นซื้อไว้แพงมากเลยเหรียญนั้นน่ะ
ถือเอากล้วยไปเลย
เท่าไหร่พี่
จะได้ตำแหน่ง
70 บาทตอนนั้นซื้อไว้แพงมากเลยเหรียญนั้นน่ะ70 บาท70 บาท
ถือเอากล้วยไปเลย ตำแหน่งตำแหน่ง นี่แหละ
เหรียญเงินมานะ
เงินลงยา
โอ้โหอยากจะร้อง
กล้วยไปเลย
สีน้ำเงิน
อยากจะร้อง
ถือไว้เลยพระไตรถือไว้ยังไม่ถวายตอนนี้
70 บาท ก็ตั้งแต่นั้นมาผมก็เริ่มทยอยเก็บมาเรื่อย
ไปถือไว้ไปหาที่นั่ง
เข้ามาเรื่อยเลย
ไปทานอาหารกันที่
เช่ามาเรื่อย เช่ามาเรื่อยจนผมย้ายที่ทำงานมาใหม่
เอาเลยเอาเลยนี่หยิบเอาเลย
ครับ
ทีนี้ก็เริ่มมาเป็นจริงเป็นจัง
จะเอาไข่นรกไข่สวรรค์นี่
ครับ
เริ่มมาเป็นจริงเป็นจังก็องค์เนี้ยองค์ครูเนี่ยที่คอ
เขาเวอร์เขาว่าเนี่ย
ปลอดภัย29
เขาเรียกเขาเกียบอะไรก็ไม่รู้มาไกลสระบุรีมั้งเนี่ย
องค์ครูนะฮะเป็นองค์ปลอดภัย 29 ที่พี่ดำนะฮะเช่าเป็นองค์ครูองค์แรกของเหรียญปลอดภัยที่กำลังได้รับความนิยมโด่งดังอยู่ในขณะนี้ครับพี่ดำครับ
สระบุรีเอาไปเลย นะโยมก็ให้หลวงพ่อหลวงพี่ฉันเยอะๆโยม
แต่ตอนนั้นนะยังไม่นิยมมาก
ครับผม
ก็ทานเยอะๆบางเลย
แต่ผมก็ซื้อองค์เนี้ย แพงที่สุดในชีวิตที่ตั้งแต่เล่นพระมา
นะอาหารจะท่วมพระตาย
ครับผม
ก็คือตอนนั้นน่ะ
หยิบอะไรเนาะ
ครับผม
8,500 บาทถือว่าแพงละ
ครับผม
เรามาที่นี่นะไม่ใช่ชาติไม่ใช่เชื้อ
เราก็แบบ มานั่งคิดเอ๊ะแพงตอนนี้ดีกว่าแพงตอนหน้า
นะถ้าไม่เอื้อเฟื้อก็เหมือนเนื้อในป่า
ก็เลยซื้อไว้
ผมบอก พระหลวงพ่อจ้อยเราซื้อตอนเนี้ย
ไม่ใช่ญาติไม่ใช่เชื้อไม่เอื้อเฟื้อก็เหมือนเนื้ออาตมา
แต่พอเมื่อระยะเวลามันผ่านไปอ่ะ
เราเป็นญาติธรรมเพื่อนเกิด
ราคาวิ่งทันบางที
ถูก
แก่
ก้าวกระโดด
ต้องครับ
เจ็บตายร่วมกัน
ข้ามไปเลยพี่ดำแต่ขอให้สวยไว้
ใช่ครับใช่ครับ
อะไรนิดอะไร
ก่อนด้วยนะยิ่งไป
ถูกต้อง
หน่อยอภัย
กันใหญ่เลยพี่ด
ถูกต้อง
กันยิ้มไว้
ำนั่นคือจุดเริ่มต้นของพี่ดำนะฮะ
นะ
แล้วก็อยากให้พี่ดำเนี่ยฝากถึงว่า
โยมยังบอกอาตมาหลวงพ่อยิ้มหลวงพ่อยิ้ม
คนที่เริ่มสะสมวัตถุมงคลหลวงพ่อจ้อยเนี่ยอยากให้พี่ดำ
นะอาตมาไม่อยากยิ้มแต่ก็ต้องยิ้ม
ช่วย บอกแฟนเพจหรือว่าคนที่รักและศรัทธาหลวงพ่อจ้อยนะจะเริ่มต้นยังไงดีครับพี่ดำครับผม
นะ เพราะงั้น อาจจะเสียงดังบ้างบางทีเพราะว่าเพื่อประหยัดเสียงไม่
เริ่มต้นเลือกวัตถุมงคลของหลวงพ่อที่เราชอบก่อน
ครับ
ได้ยิน
ครับ
เลือกที่เราชอบแล้วถ้าไม่มั่นใจเข้ามาถามในเพจ
ก็อาจจะต้องใช้เสียงดัง นะก็อย่าได้
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นชมรมหลวงพ่อจ้อยเพจหลวงพ่อจ้อย
ว่าหลวงพ่อโมโหอะไรเลยนะ
ครับ
เพจพุทธคุณ
ยกไปเลย
ครับ
สอบถามได้หมด
พี่น้อง
ครับ
นะครับจะมีคนเข้าไปตอบให้
มาทานอาหารกันแล้วโต๊ะจีนอะไรเขาเลี้ยงกันก็เลี้ยงนะ
องค์นี้แท้ไม่แท้เมื่อถูกใจแล้ว
แม้ถ้าได้เก้าอี้
ครับ
อย่าไปคิดจากมูลค่าก่อน
ยักแถวตรงนี้นะจะดี เก้าอี้ที่มันตกน้ำข้างนอกมา
ถ้าคิดจากมูลค่าก่อนเนี่ย
ครับ
ยกไม้หน่อย
เราจะไม่ได้วัตถุมงคลท
นะมาเสริมหีน่อยเนี่ย
่ถูกใจเราจริงๆนะฮะ
นะปีนี้
คือ ถ้าฟังจากพี่ดำคือเราหาข้อมูลก่อนมาศึกษาก่อน
นะ กฐินของเรานี่รุ่นเศรษฐี
ใช่ครับ
ให้ชัวร์ก่อนแล้วก็
เงินคล่อง
ก่อนที่ท่านจะเสียตังค์
เช่า
ดูที่ว่าจะได้เศรษฐี
ขอให้แท้ก่อนแน่นอนแ
ใช่ครับใช่ครับ
เงินคล่องปีนี้หรือเปล่า
พงผมว่าไม่ว่านะแต่แท้แต่ถ้ามันพอเสียตังค์แล้วมันเก๊ด้วยนี่มันโอ้
ใช่ ขอให้แท้ไว้ก่อน
นะ
โหพี่มันเหนื่อยเลยนะ
ใช่ครับ เพราะ
เราก็มาร่วม
ความรู้สึกเราอะ
ตอนนี
กันทุกปี้แต่ว่าปีนี้เป็นจังของปีนี้
ของเก๊ของหลวงพ่อ เริ่มเยอะมาก
ทำไมตอนนี้ของเก๊หลายหลายรุ่นออกมาเยอะมาก
โอ้ญาติโยมมามากมาย
ใช่ครับเพราะนิยมแล้ว
แต่พระอาจารย์ไปสอน
เพราะตอนนี้หลวงพ่อเริ่มนิยม
นิยม
นั่นก็บอกว่าโรงทานนี่โอ้
แล้วนะเพื่อนสมาชิกครับ
ผมไป
ย ขนาดชื่อนั้นยังไม่มีชื่อกันเยอะ
งานศพแม่เพื่อนที่สามชุก
ครับผม
ของวัตถุมงคลที่ผมไม่ได้เอาลงจากรถอ่ะ
76 นี่ นะมันเกินกว่าอยู่แล้ว
ครับ
เขาถามว่ามึงมีหลวงพ่อจ้อยไหม
แต่เพียงแต่ว่าโยมก็มี
ครับ
มี
ศรัทธาแต่ว่าไม่ต้อง
ลุมรถผมเลย
ลุมรถผมเลย
ชื่อไม่ต้องอะไร
ฮะ
หมดเลยครับ
เอามาเลย
โอ้โหเป็นไง
นะที่มีประจำอยู่ก็เป็นคณะลูกหลานหลวงพ่อจ้อย
เหรียญปลอดภัย 32 อะไรอะไรผมไปเป็นถุงไม่มีเหลือเลย
แล้วตอนนี้ยังพกอยู่ในรถไหมฮะ
ไม่มีแล้วฮะ
เสียดายมากๆครับ
บอกใจสันในยูทูบไทย
ไม่พกแล้วฮะ
เสียดายมากๆครับ
พัฒนาอะไรนะ
นี่
ครับผม
เอาแบบ
ลูกศิษย์อีกท่านหนึ่งก็คือหม่อมพาสันเนี่ย
ไม่เป็นไร
ครับผม
เป็นห่วง
ผมเป็นคนพามาเข้าวัดนี้
อ้าวเหรอ
ตอนนี้เป็นศิษย์เอกพระอาจารย์สมศักดิ์ไปแล้ว
โอ้โหผมไม่รู้นะกำลังจะถามเรื่องราวอยู่
เนี่ยฮะพวกผมเนี่ยเป็นคน
อ๋อ
ในที่มาหรือ
พาท่านมา
แล้วพี่ดำไปรู้จักหม่อมพาสันได้ยังไงแล้วทำไมถึงชักนำมา
ยัง นะ
เขารู้จักกับเพื่อนผม
ครับผม
เขารู้จักกับเพื่อนผมแล้วอีกอย่างหนึ่งหม่อมพาสันก็เป็นเพื่อนกับพี่ชาย
ให้ ใครติดต่อใน
อ๋อครับ
ก็ได้มาเจอกัน
ที่ที่ว่าเมื่อคืนเขาเลิกดึกนี่
ที่นครสวรรค์นี่แหละ
ครับผม
พอมาเจอกันปุ๊บก็คุยกันเขาก็บอกเฮ้ย
นะแต่มายังจำวัดดึกเลยเมื่อคืนเนี่ย
อยากทำบุญ
ครับ
นะ
ก็เลยพามาที่นี่
อ๋อหม่อมพาสันบอกอยากทำบุญ
5:30 อ่ะ
พามาหาพระอาจารย์สมศักดิ์
5:30
ครับ
ตอนนี้กลายเป็นศิษย์เอกไปแล้ว
จำวัดอ่ะ
โอ้มาทุกครั้งต้องเจอ
ทุกครั้งครับ
วันนี้เห็นมีตั๊กบงกชมาด้วย
วันนี้ตั๊กบอกจะมาแต่ไม่ได้มาฮะ
ลงทานเลยน้ำก็มี
อ๋อวันนี้ตั๊กไม่ได้มา
ลูกป่วยลู
ตามอัธยาศัย
อ๋อครับโอ้โหแต่ตอน
กชายป่วย
เลย
นี้ไม่ว่าเป็นดารานักแสดงศิลปินหลายๆท่านนะ
เนี่ยตรงนี้ ว่างๆนี่เนี่ยบางเสานี่ก็ไม่เป็นไรหรอก
เข้าหาพระอาจารย์สมศักดิ์วัดศรีอุทุมพร
ใช่ครับ
เสาเยอะ
หลายๆท่านเป็นจำนวนมากเลยนะครับ
ลอยสด
วันนี้อยากให้พี่ดำเนี่ยฝากอะไรถึงกับเพจหลวงพ่อจ้อยและ
มาวางเลยนะคณะญาติโยม
กลุ่มพุทธคุณด้วยนะฮะ
ครับผม
กรรมการพี่น้องเราดังนั้นมาเนี่ย
สำหรับผู้ที่ รักและศรัทธาหลวงพ่อจ้อยเนี่ยพี่ดำอยากจะฝากอะไรให้กับ
ไม่เหมือนพี่ก็เหมือนพี่ไม่เหมือนน้องก็เหมือนน้อง
สมาชิกแฟนเพจบ้างครับ
คือผมฝากไว้นะฮะ
รักปองดอง
ครับ
วัตถุมงคลของหลวงพ่อจ้อย
สามัคคีจึงมีวันนี้ได้
ครับ
นะฮะดีทุกรุ่น
นะ
ครับ
เป็นนะ
อยู่ที่เราศรัทธาหรือไม่
ครับผม
ถ้าเราศรัทธามีบารมีเกิดผมเชื่อแบบนั้นนะฮะ
ญาติโยม ช่วยกันมายกเลยใครก็ยกได้ไม่
จริงครับ
ครับผม
ต้องเป็นทายกหรอก
ตามประสบการณ์ที่อย่างที่
นะทายก
ครับผม
ผมได้เจอกับตัวมาเอง
ก็เป็นทายกหมดเลย
นั่นแหละฮะครับผม
จริงๆครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ดำนะครับมากๆครับที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับประวัติหลวงพ่อจ้อยขอบคุณพี่ดำมากๆครับที่ให้ข้อมูล
ก็วิ่งมาเรียง นะ ให้พอเข้า
ครับผมครับผมขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ